สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูจันทรัตน์มินจันทึก ครูเป็นครูกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา รับผิดชอบในการสอนรายวิชาสุขศึกษา ห้า รหัสวิชาพพานสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าอยู่ในช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ที่ชื่อว่าโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งต้องรักษาระยะห่าง กินร้อนช้อนฉัน หมั่นล้างมือ อยู่ห่างกันสองเมตร จึงเป็นเหตุผลให้เราต้องจัดการเรียนการสอนกันในรูปแบบนี้ ส่วนในรายวิชาสุขศึกษาห้านี้ ในภาคเรียนที่หนึ่งนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดเจ็ดหน่วยการเรียนรู้ด้วยกันก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ช่วงวัยชีวิต ตัวชี้วัดคือเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาของช่วงชีวิตได้ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องวัยรุ่น ตัวชี้วัดก็คือ นักเรียนต้องสามารถวิเคราะห์อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม สื่อโฆษณาอย่าหลงเชื่อง่าย ตัวชี้วัดก็คือนักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นได้ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ อนามัยเจริญพันธุ์และการตั้งครรภ์ ซึ่งตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้จะมีสองตัวชี้วัดก็คือ หนึ่ง นักเรียนต้องสามารถอธิบายอนามัยแม่และเด็ก การวางแผนครอบครัวและวิธีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมได้ ตัวชี้วัดที่สอง นักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ได้ ต่อไปหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องครอบครัวสามัคคี ตัวชี้วัดก็คือนักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์สาเหตุและเสนอแนวทางป้องกันแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวได้ หน่วยการเรียนรู้ที่หก อาหารกับสุขภาพ ตัวชี้วัดก็คือนักเรียนจะต้องสามารถกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยต่างๆ โดยคำนึงถึงความประหยัด และความคุ้มค่าทางโภชนาการได้ สุดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องหลีกเลี่ยงความรุนแรง ตัวชี้วัดก็มีสองตัวชี้วัดด้วยกันคือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงและชักชวนเพื่อนให้หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง สอง นักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์อิทธิพลของสื่อต่อพฤติกรรมและความรุนแรงได้ ซึ่งในวันนี้ เราก็จะมาเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันเลยนะคะ คือช่วงวัยชีวิต ซึ่งวัยของแต่ละช่วงชีวิตของมนุษย์นั้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็นหกวัย ก็คือ หนึ่ง วัยทารก สอง วัยก่อนเรียน สาม วัยเรียน สี่ วัยรุ่น ห้า วัยผู้ใหญ่ หก วัยผู้สูงอายุ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละช่วงวัย ครูได้แนบไฟล์ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังไฟล์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ ครูก็จะให้เวลานักเรียนในการเรียนรู้ด้วยตัวเองสำหรับในชั่วโมงหน้าเราก็จะมาพูดถึงพัฒนาการในด้านต่างๆของแต่ละช่วงวัยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ